สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณ Kru Mix กันอีกแล้วนะครับ ในเรื่องของ การตั้งคำถามจากเรื่องที่ฟังและดูนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาสำคัญที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ ในเรื่องของการฟังการดูและการพูดนะครับ ซึ่งเนื้อหาตรงนี้เนี่ยนักเรียนทุกคนต้องได้เรียนในชั้นเรียนนะครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด จึงทำให้เราต้องมาเรียน กันในชั้นเรียนออนไลน์นะครับ การตั้งคำถามจากเรื่องที่ฟังและดูเนี่ยอาจจะฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่การตั้งคำถามจากเรื่องที่ฟังและดูเนี่ย จะเป็นการตั้งคำถามและตอบคำถามด้วยตัวของเราเองนะครับ ดังนั้น เนื้อหาที่เราจะได้เรียนต่อไปนี้เนี่ยจะฝึกให้นักเรียนได้มีกระบวนการคิด และการตั้งคำถามและตอบคำถามในเชิงสร้างสรรค์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย การตั้งคำถามคืออะไร เขาบอกว่าการตั้งคำถามเนี่ยเป็นการตั้งประเด็นหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดจากการอ่าน การดู การสังเกต ซึ่งนี่คือการตั้งคำถามทั่วไปนะครับ เพราะว่า เมื่อเกิดข้อสงสัยเราจึงมีคำถาม ดังนั้น การตั้งคำถามเนี่ยจึงเป็นการตั้งประเด็นหรือข้อสงสัยเรื่องที่เราสนใจหรือเรื่องที่เรา สงสัยนั่นเองนะครับ ด้วยวิธีการอ่าน การดู การสังเกต รวมถึงการฟังด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งการฟัง การดู และการรับรู้เนี่ย เมื่อเราตั้งคำถามเนี่ยจะเป็นคำถามที่เป็นประโยค ซึ่งการตั้งคำถามที่ดีควรเป็นคำถามที่มีเหตุผล เพื่อให้ผู้ฟังเกิดกระบวนการคิด วิเคราะห์ และการแก้ปัญหานั่นเอง เพราะฉะนั้นการตั้งคำถามที่ดีเนี่ย นอกจากจะเป็นคำถามที่ต้องมีเหตุผลแล้วเนี่ย มันต้องเป็นคำถามที่เราเนี่ยเกิดจากความสงสัยความคิด มาก่อนว่าเราจะตั้งคำถามอะไร และเวลาที่เราสื่อออกไปเนี่ยผู้ฟังจะเกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์ในปัญหาที่เราตั้งมาอย่างไร ซึ่งจะนำไปสู่การตอบคำถามที่มีเหตุผลนั่นเองนะครับ ลักษณะของคำถามเชิงเหตุผลนะครับ คำถามที่ดีเนี่ยควรเป็นคำถามเชิงเหตุผลและคิดวิเคราะห์ มักใช้คำว่าเพราะเหตุใด เพราะอะไร ทำไม อะไร อย่างไร สาเหตุใด เพื่อเป็นการใช้ความคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับ รู้จักวิเคราะห์ข้อความและคิดหาหลักฐานและเหตุผลมาเขียนประกอบ ซึ่งเวลาเราตั้งคำถามหรือถามคำถามเนี่ย พอเราตั้งคำถามเชิงเหตุผลเนี่ยเราจะมีคำว่าเพราะเหตุใด เพราะอะไร ทำไม อะไร อย่างไร สาเหตุใด และ เวลาเราตั้งเนี่ยเราต้องคำนึงถึงด้วยว่า ลักษณะของคำถามเนี่ยเวลาเราตอบแล้วเนี่ย ต้องมีการตอบเชิงสร้างสรรค์อย่างไร และแนวคำตอบนี้จะเป็นในแนวไหน ซึ่ง ในการตอบคำถามเนี่ยเราต้องหาหลักฐานและเหตุผลมาเขียนประกอบด้วยนั่นเองนะครับ หลักทั่วไปของการตั้งคำถามและการตอบคำถามจากการฟังการดูและการอ่านนะครับ อันดับแรกเลยก่อนการตั้งคำถามเนี่ยเราควรตั้งใจฟังตั้งใจดูหรือตั้งใจอ่าน เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆที่เราจะตั้งคำถามและตอบคำถามนั่นเองนะครับ ต่อมาคือระหว่างที่เราฟังดูหรืออ่านในเรื่องที่เราสนใจเนี่ยหรือถ้าหากมีข้อสงสัยเนี่ย สงสัยเช่นใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ยเราจะต้องจดบันทึกนะครับว่าระหว่างที่เราฟังเนี่ยมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรผลเป็นอย่างไรเช่นเดียวกับการอ่านจับใจความนั่นเองนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกันเลย ข้อที่3นะครับจับใจความหรือเป็นประเด็นสำคัญของเรื่องที่ฟังดูหรืออ่านให้ได้ หลังจากที่เราจดสรุป เนื้อหาที่เราสงสัยหรือว่าจดไว้เป็นประเด็นที่เรา ต้องการจะทราบแล้วเนี่ยเราต้องอ่านจับใจความหรือประเด็นสำคัญของเรื่องที่ฟังดูหรืออ่านให้ได้นั่นเองนะครับ ข้อที่4ตั้งคำถามที่ชัดเจนตรงประเด็นไม่กำกวมให้เหมาะสมและถูกกาลเทศะเพราะบางคำถามในถ้าโรงเรียนถามไม่ชัดเจนหรือว่าตั้งคำถามขึ้นมาแล้วเกิดผู้ฟังเกิดความสงสัยเนี่ยเขาเรียกว่าคำถามที่กำกวมหรือไม่ชัดเจนนะครับและบางคำถามเนี่ยเราก็ต้องถูกต้องขออภัยนะครับต้องตั้งให้มันถูกกับกาลเทศะก็คือตั้งให้ถูกกับ เรื่องที่เรา นำมาตั้งคำถามและให้ถูกกับบุคคลที่เราไปถามด้วยนั่นเองนะครับบางคำถามเนี่ยอาจจะเป็นคำถามเชิงไม่สร้างสรรค์นะครับเราก็ไม่ควรที่จะเอาคำถามตรงนี้ ไปถามผู้อื่นนั่นเองนะครับ ในส่วนของข้อที่5นะครับใช้ภาษาที่สุภาพเข้าใจง่ายและใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์หรืออคติเช่นเดียวกับการแสดงความคิดเห็นนะครับการตั้งคำถามก็เช่นกันต้องใช้ภาษาที่สุภาพเข้าใจง่ายและใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์หรืออคตินั่นเอง และข้อที่6นะครับมีความคิดสร้างสรรค์รู้จักคิดหลายแง่มุมเพื่อจะได้คำถามที่หลากแนวคิด ก็คือเวลาเราตั้งคำถามเนี่ยเราต้องคิดว่าคำถามเหล่านั้นเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ไหมตอบได้หลายแง่มุมหลายเหตุผลหรือไม่เพื่อจะได้คำถามและคำตอบที่มีความคิดที่หลากหลายนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นแนวการตั้งคำถามเชิงเหตุผลนะครับ 1. เริ่มจากการตั้งคำถามว่าทำไมอะไรเพราะเหตุใด ข้อ 2 ในเรื่องกล่าวถึงอะไรบ้าง และข้อ 3 เรื่องนี้มีจุดประสงค์อย่างไร ข้อ 4 ข้อเท็จจริงคืออะไร และข้อคิดเห็นคืออะไร ซึ่งข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเนี่ยเราได้เรียนกันไปแล้วนะครับ เราต้องแยกให้ออกนะครับในการตั้งคำถามว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือข้อคิดเห็น ข้อ 5 ข้อความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด เพราะความน่าเชื่อถือของข้อความเนี่ยจะทำให้การตั้งคำถามหรือการตอบคำถามเนี่ย มันจะเป็นคำถามหรือคำตอบที่มีเหตุผลนะครับ ถ้าหากไม่มีความน่าเชื่อถือเมื่อไรปุ๊บคำถามและ คำตอบเนี่ยมันจะไม่มีเหตุผลหรือว่ามีเหตุผลประกอบน้อยขึ้นมาทันทีนั่นเอง ข้อ 6 นะครับ ข้อคิดหรือความรู้ที่จะนำไปใช้ประโยชน์คืออะไร เมื่อเราตั้งคำถามขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องตอบให้ได้ว่า ทำไมถึงเกิดอะไรอย่างนั้น เพราะทำไมอะไร เพราะเหตุใด เรื่องกล่าวถึงอะไรบ้าง มีจุดประสงค์อย่างไร ข้อเท็จจริงข้อที่เห็นคืออะไร น่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด และสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าข้อคิดหรือความรู้ที่นำไปใช้ประโยชน์จากการตั้งคำถามและตอบคำถามเนี่ย คืออะไรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างคำถามเชิงเหตุผลนะครับ จะเป็น ตัวอย่างของคำถามนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ ตัวละครในเรื่องมีนิสัยอย่างไร นิสัยนั้นส่งผลต่อชีวิตเขาหรือไม่ เพราะอะไร นี่จะเป็นการ ยกตัวอย่างการตั้งคำถามนะครับ คำถามนี้เราจะพบได้บ่อยในเรื่องของ วรรณคดีวรรณกรรมนะครับ เรื่องที่อ่านเนี่ยว่าเป็นอย่างไร นิทานเราก็เจอนะครับ อย่างที่นักเรียนได้ทำ แบบทดสอบหรือว่าแบบฝึกหัดไปนะครับ ตัวคำถามแรกเนี่ยเขาถามว่าตัวละครในเรื่องนี้มีนิสัยอย่างไร แล้วถามเหตุผลต่อด้วยว่า และนิสัยนั้นส่งผลต่อชีวิตเขาหรือไม่ เพราะอะไร เพราะฉะนั้นครับในคำถามเนี่ยก็จะมีการตอบที่หลากหลายนะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับ ถามว่ามีนิสัยอย่างไร นิสัยนั้นส่งผลต่อชีวิตเขาหรือไม่ เพราะอะไร นี่คือตัวอย่างของคำถามเชิงเหตุผลคำถามแรกนะครับ เพราะเหตุใด เราต้องประหยัดน้ำในหน้าแล้งถามไม่เชิงเหตุผลนะครับ เพราะเหตุใดก็จะตอบได้หลากหลายแง่มุมนะครับ เพราะเหตุใดฝนจึงตกหนักในช่วงฤดูฝน เช่นเดียวกับข้อก่อนหน้านะครับ เป็นคำถามที่จะได้คำตอบเชิงเหตุผลหลากหลายนั่นเอง สาเหตุที่เราต้องปฏิบัติตามกฎจราจรในการขับขี่รถยนต์คืออะไร นี่จะเป็นคำถามเชิงเหตุผลนะครับทำไมเราต้องปฏิบัติตามกฎ ในจราจรในการขับขี่รถยนต์ เพราะอะไรคืออะไร แล้วก็เขียนตอบด้วยเหตุผลนั่นเองนะครับ ผลกระทบจากการเกิดโรคระบาดโควิด-19 หรือโควิด-19 มีอะไรบ้าง เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้น นี่คือคำถามที่เกิดจาก การคิดที่ ต้องการคำตอบแบบสร้างสรรค์หรือมีเหตุผลประกอบนะครับ ดังนั้นถ้านักเรียนจะตั้งคำถามเชิงเหตุผล นักเรียนจะต้องตั้งคำถามที่สามารถบอกเหตุผลประกอบในการตอบคำถามให้ได้ด้วยนั่นเอง ดังนั้นนี่จึงจะเป็นแบบฝึกหัด ที่นักเรียนเนี่ยจะต้อง ได้ทดสอบนะครับ หรือว่าทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้นั่นเอง ซึ่งสุดท้ายเมื่อเราตั้งคำถามมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องตอบนะครับ ซึ่งการตอบคำถามอธิบายเหตุผลเนี่ยจะเป็นการตอบที่ต้องใช้ความคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ต้องรู้จักวิเคราะห์ข้อความและคิดหาเหตุผลมาเขียนประกอบให้ชัดเจน ดังนั้นเมื่อเราคิด คำถามเชิงเหตุผลมาได้แล้วคำตอบของคำถามเนี่ยหรือการตอบคำถามเนี่ย เราก็ต้องตอบคำถามให้ มีข้อมูลที่มีความคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล เป็นคำตอบที่มีเหตุผลประกอบกับสิ่งที่เราต้องการตอบนะครับ ซึ่งเราจะต้องวิเคราะห์ข้อความและหาเหตุผลมาเขียนประกอบให้ได้นั่นเองนะครับ มาถึง สุดท้ายนะครับ การที่เรามานั่ง เรียนในเรื่องของการ ตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลเนี่ย เราก็จะต้องมาฝึกการทำด้วยการ ทำแบบฝึกหัดเรื่องการตั้งคำถามจากเรื่องที่ฟังและดูนะครับ ซึ่งครูจะมีวิดีโอให้นักเรียนแล้วให้นักเรียนเนี่ยตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่ฟังและดู งานชิ้นนี้นะครับ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษรายงาน โดยให้นักเรียนเนี่ยตั้งคำถามและตอบคำถามด้วยตัวเองจำนวน 3 ข้อนะครับ มีคำถาม 3 ข้อและคำตอบอีก 3 ข้อ ให้นักเรียนดูวิดีโอต่อไปนี้เนี่ย แล้วเราก็มาตั้งคำถามด้วยตนเอง 3 ข้อนะครับ ซึ่งวิดีโอที่ครูจะให้ดูต่อไปนี้นะครับ จะเป็นวิดีโอที่ได้รับรางวัลจากงานศิลปหัตถกรรมนะครับ ถ้าเป็นยังไงแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
ไปทางเวน เฮ้ย ตามสบายครับ
เองวะ เสียงมาเลยเปล่า จะเอาไปเพื่อใจประมาณ อะไรวะ ที่มึงมาทำไมวะ เรื่องของพวกกูสองคนมาทำไม เฮ้ยนั่นลูกแก้วอยู่ไม่เห็นเหรอ
เห็นแล้วไง
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่ใช่นี่มึงขึ้นเสียงกูทำไม แล้วส่วนนี้นะคะคือส่วนไหนของดอกไม้ เกรียงไกร เกรียงไกร
เฮ้ยพวกแกได้ข่าวพ่อแกงไกยัง
ทำไมเหรอ
ก็พ่อมันโดนจับไง
ก็เห็นว่าพ่อมันไปติดสินบนทหารนะ
ไม่เห็นเหรอวันนี้เดินมาโรงเรียน จริงเหรอ
เฮ้ย ยังไม่เหลือให้กูนั่งอีกเหรอ
แบบนี้
หลังจากที่รับชมเสร็จแล้วนะครับ นักเรียน ให้นักเรียนทำงานชิ้นนี้ให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็มี เนื้อหาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับนักเรียน